วันนี้มาดูเจ้า Mitsubishi Mirage สีแดงสวยๆ สดใสแบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็ใสๆ สวยๆ ไม่เคยมีรอยคราบดำคราบเหลืองนะ รอบคันโดยรวมมีเสน่ห์มาก บอดี้เดิมๆทั้งคัน เรายินดีให้นำช่างหรือผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบได้ หรือว่าจะเอาไปตรวจสอบที่ศูนย์ก็ได้ ว่าของเราเดิมแท้โครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ คันนี้เป็นรถเล็กๆนะฮะ ก็สไตล์น่ารักน่ารักนะครับ หาที่จอดก็ง่าย แต่งปลายท่อมาด้วยนะครับ ออกแนววัยรุ่นนิดๆนะ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับพับข้างไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรือนไมล์ดิจิตอล ไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้นะฮะ รับประกันเช็คศูนย์ได้เหมือนกัน มีจอสามารถต่อบลูทูธคุยโทรศัพท์ได้นะ รอบคันโดยรวมเนี่ยก็คือมีเสน่ห์มาก เบาะหลังก็ใช้งานน้อยนะ ดูจากภายในแล้วเนี่ยใช้งานน้อยมาก เพราะว่าถ้าเกิดใช้งานหนักเนี่ยมันจะโทรม มันจะเหี่ยว มันจะย่น ฝาท้ายก็เป็นแบบนี้ เดิมนะ เรากล้าให้ดูถึงขนาดนี้ เพราะว่าเราซื่อสัตย์จริงใจนะครับกับลูกค้า ถ้าบางที่บางร้านเขาไม่กล้าให้ดูขนาดนี้ แต่เราให้ดูกันแบบนี้เลย ว่าของเราเดิมแท้ตะเข็บเดิม ลวดลายการออกแบบจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบ ไปดูฝาหน้ากัน ฝากระโปรงหน้าก็ประมาณนี้ คานเดิมๆ ตัวฝากระโปรงเนี่ยก็เดิมแท้จากโรงงาน สีเดิมจากโรงงาน รถสวยๆเดิมๆแบบนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความทิ้งไว้ได้ หรือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ